ขอดูอาสิลูก ไหนสลอลอทำไง สลอลอทำไงลูกหืมสลอลออาลามุฮัมมัดไหนสลอลอทำไง ยกมือขอดูอาทำไงครับลูก <laughs> ไหนยกมือขอดูอาทำไงลูก ฮะสองมือทำไงครับลูก หืม หืม ยกมือขอดูอาทำไงลูก